ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวอาวุธแจกฟรี ครบรอบ 11 ปีของเกม Warframe กับอาวุธที่มีชื่อว่า Dex Nikana จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน Dex Nikana จัดเป็นอาวุธ melee ประเภท Nikana มือเดียว ที่มีค่า stat เด่นๆเลยก็คือ Crit Chance Crit Damage แล้วก็ Slash Damage ส่วนค่า stat อื่นๆก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆครับ ไม่ได้มีตรงไหนแย่ไปเลยสักทีเดียว และในทุกๆ 11 Melee Combo ที่มีอยู่ จะช่วยมอบ Combo Multiplier 1 เท่าให้กับ Dex Nikana ซึ่งจะสามารถสะสม combo ได้สูงสุด 110 หน่วย หรือก็คือ Combo Multiplier 11 เท่านั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ build ของ Dex Nikana ที่ลุงแมวทำเอาไว้ครับ โดย build ชุดแรกเนี่ย จะเอาไว้ใช้กับศัตรูทั่วๆไปที่ไม่ใช่เผ่าคอปัส โดยจะเน้นไปที่พลังโจมตีพื้นฐาน Crit Chance Crit Damage Initial Combo ระยะโจมตี Wind Up Speed แล้วก็ Heavy Attack Efficiency เพราะว่าเราจะใช้แต่การโจมตีแบบ Heavy Attack อย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ส่วน mod ธาตุเนี่ยลุงแมวผสมออกมาเป็นธาตุ Corrosive เพื่อที่จะรีด raw damage ออกมาให้ได้มากที่สุด สุดท้าย Melee Duplicate เอามาไว้เบิ้ล damage ของ cri เหลือง ส่วน build ชุดที่ 2 จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่าคอปัส โดยจะเปลี่ยนจาก mod Focus Energy ไปเป็น mod Focus Radon เพื่อทำออกมาเป็นธาตุ Toxin แบบ pure ๆ มันจะได้เจาะทะลุค่า shield และเข้าไปทำความเสียหายให้กับเลือดของศัตรูได้โดยตรง ส่วนตัวละคร Warframe ของเราเนี่ย ก็ให้ใส่ mod Aura Lady Steel เข้าไปด้วยนะครับ จะได้มี Initial Combo เพิ่มขึ้นมาอีก 24 หน่วย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองทดสอบ build นี้กับศัตรูในโหมด Steel Path กันดูดีกว่า กรีเนีย คอปัส Infested สำหรับ Dex Nikana เนี่ยลุงแมวขอจัดให้มันอยู่ในระดับ tier A ครับ คือเอาจริงๆ ตอนแรกลุงแมวกะจะให้มันอยู่แค่ระดับ tier B ด้วยซ้ำนะ เพราะว่าค่า stat พื้นฐานคือ สู้ Nikana รุ่นพี่ tier บนๆไม่ได้เลยอะแต่พอลุงแมวลองปรับมุมมองดูใหม่ แล้วเปลี่ยนไปลองเล่นเป็นสาย Initial Combo บวกกับ Heavy Attack แบบ pure ๆแทนดูเนี่ย ก็พบว่ามันโหดจัดเลยครับ เพราะว่าในค่า Initial Combo ที่เท่ากันกับอาวุธ melee ชิ้นอื่นๆเนี่ย ตัวของ Dex Nikana มันจะได้ตัวคูณ Combo Multiplier ที่สูงกว่าถึงเกือบๆ2เท่าเลยทีเดียว ก็เลยเป็นที่มาของความโหดใน build นี้นั่นเองนะครับ ก่อนจะจากกันไป ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กับคลิปนี้หน่อยนะครับ นะนะลุงแมวขอแค่คนละ1ไลค์เอง โอเคครับ งั้นเดี๋ยวลุงแมวขอตัวลาไปก่อนละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย
Look what our Tenno operative just found. They cannot do this without you. Additional life support has arrived. I've delivered another life support capsule.